ติดแน่ๆแพ้ติดนานๆจุกรู สู้ติดแน่ๆแพ้ติดนานๆจุกรูสู้ติดแน่ๆแพ้ติดนานๆจุกรู อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกนั้นอ่ะมันต้องการเชียร์ตาพล พอเชียร์เสร็จแล้ว FC ตาพลก็จะไปดูมันแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนตาสว่างสตินะครับเนี่ยคนเราเนี่ยมันขาดสติ นะเยอะแยะครับในโซเชียลเนี่ยโดยเฉพาะพวกยูทูบเบอร์สายลุงพลเนี่ยมันขาดสติเพราะมันโดนปั่นจากไอ้ทนายเนติบัณฑิตอะไรพวกนี้มันปั่นไม่ต้องหมูไม่ต้องกลัวน้ำร้อนด่ามันเข้าไปด่ามันเข้าไปสุดท้ายเป็นไง นะถูกดำเนินคดีพอถูกดำเนินคดีแล้วไอ้พวกนี้เป็นไงหายหัวครับ แต่คนก็เป็นไงสู้เข้าไปสู้เข้าไปหนักๆเข้าไปไงประหาร นะเพราะฉะนั้นแต่คนเนี่ยอย่าไปเชื่อไอ้พวกสพไอ้พวกนักกฎหมายพวกอะไรอ้างเนติบัณฑิตอะไรอย่าไปเชื่อ เราทำผิดก็รับสารภาพถ้าไม่ผิดก็สู้ ไม่ใช่ว่าสู้แม่งอย่างเดียวก็ประหารกันพอดีนี่ นะครับประหารหมดนะครับ นึกถึงพี่ชูวิทย์ไหมสู้ติดแน่ๆแพ้ติดนานๆจุกรู สู้ติดแน่ๆแพ้ติดนานๆจุกรูสู้ติดแน่ๆแพ้ติดนานๆจุกรู ถ้าคนเชื่อผม อันไหนเราทำผิดเรารับสารภาพอันไหนไม่ผิดเราสู้คดี นะครับอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกนั้นอ่ะมันต้องการเชียร์ตาพล พอเชียร์เสร็จแล้ว FC ตาพลก็จะไปดูมันแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนตาสว่าง นะครับฝากไว้ บางคนแม่งก็โทษแม้กระทั่งหมาอย่างกรณีเนี่ย นะลุงพลเนี่ย นะครับก็อย่าไปโทษหมาปลาส้มว่าพาชมพู่ไปตายมันไม่ดี นะนะครับแนวทางการต่อสู้คดีหรืออะไรต่างอย่าไปโยนขี้ให้หมา หมามันไม่รู้เรื่องหรอกจริงๆอะหมาเป็นคนซื่อสัตย์ไม่เคยโกหกใครนะแต่คนเนี่ยบางทีโกหกพูดแล้วพูดอีกพูดหลายครั้งไม่ซ้ำกันเนี่ยมันก็เลยติดคุก นะหลายๆคนก็บอกว่าทำไมตาพลติดคุกก็เพราะอะไรเพราะพูดไปอยู่กับร่องกับรอย แต่ไอ้พวกนักกฎหมายทนายเนติบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยมันก็บอกว่าดีแล้วพูดไม่เหมือนกันนี่ดีนะมันเท่ดีความจริงพูดไม่ต้องเหมือนกันแล้วนะเรื่องเดียวกันพูด10 ครั้งก็ไม่เหมือนกันเลยก็ดีมันไม่เคยบอกตาพลว่าอย่าไปพูดแบบนั้น มันบอกดีแล้วครับ ลุงพลดีครับดีครับเนี่ยไอ้พวกทนายที่จบเนทั้งหลายเนี่ยมันบอกอ่ะเนี่ยกองเชียร์ลุงพลดีมันไม่เคยตักเตือนไม่เคยห้ามปรามว่า ตาพล การพูดความจริงหลายๆครั้งไม่เหมือนกันเนี่ยภาษากฎหมายเรียกว่าไม่อยู่กับร่องกับรอยมันไม่เคยบอกว่ามันเชียร์ไปเชียร์มาตาพลก็เลยพูดเรื่องเดียวกันไม่เหมือนกันเลยโทรศัพท์เครื่องเดียว คุยกับเมียต่อมาก็กลายเป็นไม่ใช่แล้ว นะเมียไม่ได้โทรมาบอกหลานหายกลายเป็นเมียนั่งมอไซค์มาคือพูดหลายครั้งเนี่ยไม่เหมือนกัน พอไม่เหมือนกันก็ติดคุก ไล่พวกทนายความพวกนี้นักกฎหมายพวกนี้มันไม่เคยห้ามปรามตาพลเลยเพราะมันเชียร์จะเอายอดไลค์อย่างเดียวมันไม่ขัดใจ นี่ก็ฝากไว้ นะครับนี่อะไรครับมีอะไรที่น่าสนใจนะ ลูกเขยจี้แม่ยายให้ลูกพี่ ลูกเขยจี้แม่ยายให้ลูกพี่ข่มขืน แค้นเมียบอกเลิกเผาบ้านตัวเองโอ้โหดมากเลยจากเรื่องเล่าเช้านี้ โอ้นี่ข่าวชาวบ้านปัญหาครอบครัวเยอะ อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับท่านมีปัญหาภายในครอบครัวนะท่านอย่าตัดสินโดยวิธีการใช้ความรุนแรง ก็แสดงความเสียใจด้วยนะเนี่ยข่มขืนกันเนี่ยดูเนี่ย มันไม่ไหวเลยแย่นะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ นะเราจะดูในข่าวชาวบ้านเยอะ มีอะไรครับ ผัวเมียเครียดหนี้นอกระบบตัดสินใจลาโลกเจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตทันอันนี้ก็จากเรื่องเล่าเช้านี้ครับ เนี่ยดูเด็กก็ไปกู้หนี้นอกระบบดอก20%ไม่มีปัญญาหามาคืนก็เลยตัดสินใจลาโลก นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกันด้วยนะ เป็นหนี้ก็นอนไม่หลับ ไปหาหมอไปอะไรก็แก้ไม่ได้เพราะมันมีความทุกข์ นะรายได้ไม่พอรายจ่ายก็ไปกู้หนี้นอกระบบมานะก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ตัดสินใจไปซื้อยานอนหลับมากิน นะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับก็พยายามเป็นหนี้เป็นสินให้น้อย นะผู้ว่าแบงค์ชาติเมื่อเช้านี่ผมดูท่านพูดนะท่านบอกว่าทุกวันนี้จ่ายบัตรเครดิตจ่าย 5% ท่านอยากจะปรับให้มันจ่าย 8% จ่ายเยอะๆหนี้มันจะได้หมดไปก็อย่าไปสร้างหนี้สร้างอะไรครับ นะเชื่อพี่เดนะครับ ถ้าเราไม่มีหนี้มีสินแล้วชีวิตเราจะมีความสุขใครมีปัญหาข้อกฎหมายปัญหาหนี้สินทุกเรื่องคดีความไม่คืบหน้าก็โทรศัพท์มาหาทีมงานพี่เดได้การโทรศัพท์มาพูดคุยไม่ต้องเสียสตางค์ก็เป็นบริการสังคม ไม่ต้องจ่ายปลาสลิดนะครับ นะจ่ายวายก็พอละใครรักพี่เดก็เอาวายมาตังค์ไม่ต้องเอามาให้นะครับ ผมไม่ได้ร่ำได้รวยนะครับแต่ผมไม่ใช่ขอทาน ไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรจำไว้เลยนะพี่เดไม่ใช่ขอทานนะถ้าใครรักพี่เดมากก็ถือวายมาแค่นั้นแหละ แต่ช่วงปีใหม่นี่ก็ได้วายมาหลายขวดนะสำหรับคนที่รักพี่เดคนมีตังค์ซื้อก็ซื้อมาให้เพราะฉะนั้นก็กราบเรียน นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายถูกข่มเหงรังแก ออกทีวีเขาไม่ให้ออกเขามาออกช่องพี่เดเนี่ยออกรายการเนี่ยนะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีเลยนะครับมาออกรายการทางช่องเนี่ย นะแพลตฟอร์มของพี่เดเนี่ยเราพูดชื่อแพลตฟอร์มไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบล็อกจะอะไรต่างๆเราก็เรียกว่าแพลตฟอร์มก็พอแล้ว ก็มาออกครับเป็นรับความเป็นธรรม ต้องการให้เป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆไม่มีค่าแถลงข่าวไม่มีอะไรทั้งสิ้นของเราเนี่ยบริการประชาชนเข้ามาช่วยแชร์ด้วยนะ อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนแชร์เยอะๆเพราะแชร์คนดูเยอะพี่น้องประชาชนได้ความรู้ผมก็จะเตือนอะไรต่างๆเตือนสติ นะครับเข้าใจนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะฮะวันๆนี้คดีครอบครัวเยอะ เยอะแยะมากมายเลยครับวันๆเรื่องแต่ละเรื่องนะ ลูกสาวนิกกี้ ขยี้ข่าวแจ้งความแม่ทำร้ายร่างกายปืนจี้หัวขู่เรียกเงินพ่อโอ้นี่ก็เป็นข่าวที่น่า ที่น่าเศร้าใจนะคนในครอบครัวมีปัญหากันนะครับ คนในครอบครัวมีปัญหากันเยอะ นะครับรัฐบาลเคาะธีมซอฟต์พาวเวอร์เปิดทำเนียบจัดงานวันเด็ก ซอฟต์พาวเวอร์ของอุ๊งอิ๊งนะ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยผมก็เห็นไปไม่รอดเลยนะ ก็อยากจะให้อุ๊งอิ๊งแสดงฝีมือนะซอฟต์พาวเวอร์อะไรของคุณเนี่ยมันยังไม่เห็นอะไรได้เรื่องสักอย่าง ซอฟต์พาวเวอร์อยู่นั่นเนี่ย นะครับ หมูกระทะได้ไงอ่ะ ก็ยังไม่ได้เรื่องนะ ลูกสาว นักโทษเทวดานี่ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยทักษิณนี่ก็ยังนอนสบายนอนสบายอยู่บนชั้น14ก็ไม่ยอมติดคุกติดตาราง นะก็ว่ากันไปแล้วซอฟต์พาวเวอร์อะไรก็ไม่รู้ว่าไป นาวาอากาศตรีชักอาวุธปืนยิงพันโทหญิงผู้เป็นภรรยาเสียชีวิตก่อนลั่นไกปิดชีพตัวเอง ในรถ แม่คาดสาเหตุมาจากความหึงหวงเนี่ยดูนะครับปัญหาครอบครัวเยอะ เพราะฉะนั้นก็ฝากครับ นะอย่าใช้ความรุนแรงกันเลยนะครับขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ นะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ นะอยู่ไม่ได้ก็แยกย้ายกันไป แจ้งความตำรวจฟ้องสูงฟ้องศาลเนี่ยสุดท้ายเนี่ยหึงหวงไปทำมาหัวก็ยิงเมียตาย หัวนาวากาศตรีก็คือพันตรีเมียพันโท นะครับ นะครับ อ่ะว่ากันไป นี่อะไรครับบุกร้านจับขายน้ำใบกระท่อมขยายผลแก๊งโจอาละวาดทำร้ายนักท่องเที่ยวเนี่ยวันๆเนี่ยพวกน้ำกระท่อมอะไรต่างๆรัฐบาลก็ไปดูแลนะอย่าให้มันเป็นพวกกระท่อมเสรีกัญชาเสรียาบ้าพกได้5 เม็ด ก็เต็มบ้านเต็มเมืองกันหมดไปทางไหนแม่งก็เจอแต่พวกหลอนน่ะจริงไหมครับพี่น้องครับถ้าจริงก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วย แสดงความคิดเห็นด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยรายการของพี่เดเนี่ยก็อยากจะให้ความรู้ นะครับอยากจะให้ความรู้นะ นะ คุณแม่โต้ปมชัยวัฒน์แขนายช้างเป็นแค่เลขาสถานะเพียงแค่คนคุยอันนี้ก็เรื่องของคุณแม่นะผมก็คงไม่ไปเกี่ยวข้องนะกับคุณแม่แตงโมนะผมก็รับว่าความโอ้ยอีกเรื่องนึงน่าสนใจมากเลย กรณีลูกชายครับ ลูกชาย ไปทำกล่องเหล็ก หลังจากนั้นเอาพ่อไปใส่กล่องเหล็ก เอาพี่สาวไปใส่กล่องเหล็ก แล้วก็เอาโซ่ แล้วก็เอากุญแจล็อก แล้วก็ถีบกล่องเหล็กลงในสระน้ำนะครับ แล้วก็ ตายทั้งเป็นโอ้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากผมขอแสดงความเสียใจด้วย ข่าวนี้เป็นข่าวที่เศร้ามาก นะ สองพ่อลูกครับ ถูกฆ่าถ่วงน้ำครับ นะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับความรุนแรงในครอบครัวเยอะมากครับพี่น้องครับใครจะมีปัญหาความรุนแรงนะต้องติดต่อ หมอสุขภาพจิต แล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งอะไรต่างๆนะครับหรือไม่ต้องหนีออกจากบ้านไปเลยนะครับ หรือว่าใช้อำนาจศาลห้ามเกี่ยวข้องนะนี่แหละครับปัญหาความรุนแรงนะครับพี่น้องครับต้องขอแสดงความนี้ฆ่า พ่อตายเพราะว่าพ่อบล็อกโทรศัพท์และเกรงว่าจะไม่ได้สมบัติครอบครัวก็มีเงินนะครับ พอฆ่าพ่อตายแล้วนะครับก็คิดว่าตัวเองจะได้สมบัติ ผมอยากจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าเราไปฆ่าพ่อตายเนี่ย นะ หลักกฎหมายแพ่งนะครับ หลักกฎหมายแพ่งเนี่ยเราฆ่าพ่อตายแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้สมบัตินะ เราจะถูกกำจัดไม่ให้รับมรดก พี่น้องทราบไหมครับ พอคุณฆ่าพ่อตายเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1606บุคคลที่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้เจตนาทำให้เจ้ามรดกตายโดยมิชอบด้วยกฎหมายต้องถูกกำจัดไม่ให้รับมรดก ในฐานเป็นผู้ไม่สมควร นะครับดังนั้นลูกชายคนนี้พอฆ่าพ่อตายแล้วเนี่ยนะฆ่าพี่สาวตายหมดนะเหลือตัวคนเดียวคุณไม่ได้สมบัติ นะครับ คุณไม่